กินข้าวอยู่หน้าละซาวพี่น้อง ทุกคน ลาบปลา
น้ำมันก็เบิดสนิท
อืม จะว่าจุกของพี่บ่จัก <coughs> บ่เห็นบ่ คือว่าเห็นอยู่นะมันยองมันแย่
ลาบปลาสะอี คือบ่กินหัวมันนี่นะ
กินลูกกิน
อิ่มเลยฮะจังกินน่ะเพิ่นน้ำเพิ่นซื่อ
พูดพูดพูดอ่ะ อืมนัว
มานั่นบ่ทันได้กินเกลือบ่เว้ย
เกลือแล้ว
ได้แนวกินกับลาบปลา ลาบลาบเลว หักคู่จนระเบิดแล้ว
คุยเออ ล่างสิซื่อๆโป๊กไว้อยู่
นี่ได้ลาบเลว แล้วเช้าผัดเล่มคุก อันนี้ต้มหัวปลา
อายเขาเลย
ลืมถ่ายลืมถ่ายให้เบิ่งจนว่าจากเบิดจังหูมืออ่ะ ลาบผัดซีลาบเลวทุกคน
บ่แม่นลาบนกนะ
อืม กินอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก้าบอนเก้าเนี่ยกำลังแดด กินอยู่ไฮ่อยู่นา ไม่ได้ถือค่ากล้องมา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่สระอา <laughs> อยู่หน้าเขาไม่ถือค่ากล้องมา <laughs> สระอาเบิด ผักกาดตุด ให้อยู่หน้าคือเก่า <coughs> ทั้งกินทั้งเผ็ดนะมันว่ากันเด้อทั้งแซ่บทั้งนัว
มันน้อย
อืมมัน กินนะหวดเสือหวดเพกับมุนไปนะ หวดแต่เอือกลงไป แพทย์ว่าจนอิ่มจึงมาถ่าย อืม ถ้วยเป็นก็คักคักนะ จะคือถ้วยก๋วยเตี๋ยวพี่น้องคือถ้วยเพอ ถ้วยเพอบานาตีแบบนี้แหละ เนาะ
กับถวยเพออยู่แล้ว
อืม
แต่เขาเป็นแม่ค้า
เพิ่นเป็นแม่ค้าเก่า ข้าวเหนียวข้าวร้อนๆ เต็มที่
มักผิดกินนะ
สอง สี่สิบสี่นาที แซ่บๆมาเด้อ อืม ดูผักให้แหน่อยู่แนวกิน ซื้อบ่ได้ซื้อเอาในสวน
ผักปลูกเอง
อื้อหือ หมักพริกเพิ่นให้กัดมึงดู ขออนุญาตเด้อเป็นหวัด ปลาก็มันมันปลาแม่น้ำโขง ปลาสะอีปลาแม่น้ำโขง เพิ่นว่าถูกสองโตปลานะ <coughs> เพราะว่าหลุดไปตัวหนึ่งปลาว่าหัวงามน่ะมันหลุดมันแห้ง <laughs> คันปลาว่าหัว
ตัวใหญ่นะขาดไป
อือคันปลาว่าหัวนอน่ะมันบ่แห้ง ได้แต่ปลาสะอี
เมื่อนาจะเงินเมื่อนาจังบอกให้ป้าว่าหัวนอนน่ะมาถือ
<laughs>
มันบ่แห้ง
เพิ่นว่าคู่ออกแล้วมองน่ะขาดเป็นแรงเป็นลาวไปเพิ่นว่า อันนี้ก็ได้ได้ปลาสะอีมาลาบตอนเที่ยง เว้ากับปากบิดปากเบี้ยวขออนุญาตมาคำเด้อพี่น้อง
บักแดงนะบักแดงนั่นเอาเอามาให้กินในย่านฮอดไก่ไก่กินน้ำกระปก
คืนนี่ก็อันไก่ไปญาติที่ว่าเฮา ตายไป
ต้องฝึกเป็นแน่นั่น อันย่างเอาเขาไปให้แล้วก็เล่น
บ่
มาแดงเป็นหา
เมื่อไปไปเกลือมันมันก็กิน
มันเป็นหยัง
ย่านย่านหมู่
จะมันเป็นหยัง คงเขาผูกคุกมันเนี่ย ยากเลย
คบกันยัง
สะออนผัก
ไปนำกันยังไปนำหมู่อยู่ซั่น
ปลูกที่แม่น้ำคลองมันมีแต่ควายขี้กระเดือนงามงาม เบิ่งดีกว่า ขั้นทุ่มกระแสผักกาดนี่นะผักกาดตูด เอื้นท้องแบบผักกาดหินนี่เด้ผักกาดหึ่นนั่น
ประกาศตุด
อืม มันจะมาเข้ากันมาทันกินกับลาบยามตอนเที่ยงๆพี่น้อง
คันโตดเพิ่นบ่สุภาพ
อืม แซ่บได้
มักถั่วกับผักยาวๆ
อื้อหืออันนี้ไปแห้งยาวเพิ่นมา
<laughs>
ผู้ที่ศอกหนึ่ง ศอกหนึ่งเลยพี่น้อง สามหน่วยก็อิ่มตำนะเนาะ
อืม ทั้งหวานทั้งกรอบ
อืม มั่นใจเรากินมันบ่มีสารพิษครับสบาย
ถั่วปลูกเองซ้ำ บ่มีสารพิษ ปลูกเค็มของ
กินแล้วเราก็นอนเว้นอยู่เถียงไร่เถียงนาโอ้ยสบายๆพี่น้องอยู่ไสก็บ่ท้อเถียงนาเด้อ อืม
ลมเย็นสบาย เย็นสบายชาวนาเอ้ย
นอนเว้นสบาย แม่น เย็นสบายเย็นสบายชาวนา อ้าว ปากคือเตื่อย นะ เฮาเป็นลูกชาวนา ไล่ควายลงทุ่งลืมแล้วบ่ได้
<laughs>
กินแล้วก็นอนเว้นโอ้ย เวียกงานน่ะเอานำหลัง <laughs> นอนก่อน พักผ่อนสายตา ก็เฮ็ดหั้นแหล้วเนาะคำเฮ็ดก็บ่ได้กินเฮ้อก็พักผ่อนจักหน่อย
กินอิ่มแล้วก็หนังตาโยน
อืม อีพันนะ กินอิ่มพุง
กินอิ่มกับปูงาน
พุง อืม
หนังตาก็ย่อนแล้วก็
แน่น แน่นท้องหนังตายาน อยู่ไสก็บ่ได้สบายคือเก่าล่ะพี่น้องคือกันนั่นแหล้ว อืม เตาเผ็ดก็บ่ได้กิน หักท้อแต่มันเงียบนะอยู่บ้านนอกเรา เงียบ เงียบมีอากาศดี
ขี่ไก่นวดป้า
อากาศดีอากาศสดเท่านั้นแหละ
ขี่ไก่นวดสองกองเกือโมมาขี่แต่เตียง
หือ
ขี่ไก่นวด
อยู่กับเป็ดกับไก่
ค่ำมาอยู่กับเป็ดกับไก่เพิ่นก็ได้
ไก่ก็ได้ เป็นร้อยสองร้อย
อืม
ไก่น้อยไป
ยากนะก็ต้มกินเพิ่นว่า นาตาเรียกถึกหม้องถึกบ่อนมายังถึกแต่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวผู้ดีแว่กินคุมื้อคุเทื่อ มาก็บ่ได้เมือเทื่อก็ท่ากินเทื่อก็ได้ เพิ่นกำลังเฮ็ดก็ท่ากินบ่ได้กินอีหลี
บุญปากลาย
บุญปาก บุญบุญปากได้กินลาบปลาสะอีให้เบิดเลยเด้พู้น
มันแซ่บ
มันแซ่บมันนัว
กินบ่หนึ่งมัน ข้ามบ่หนึ่งแม่จะไปขุดมาให้
มันเบลอ
มันอันนี้แหละมันสลามมันมันต้นเฮานี่แหละมันต้นกินนั่นไหน
มันห้านาที เออ อืม
ก็มี หนึ่งสุนาตาลีกิน
บ่กินบ่เมื่อยบ่
โอ้ยขุดเอาสองสามตัว เมื่อยจังดิ พากันปอกหนึ่งเด้อสิไปขุดให้
อืม เพิ่นสิไปขุดมันต้นมาสู่ต้มนี่พี่น้องมื้อนี้นะ บ่ได้อยู่บ่ได้เช่ามาหาเพิ่นนะยามเฮ็ดก็ได้กินเห็ด
ขุดมันมานั่น
ยามปลาก็ได้กินปลาไปแล้ว
อยากยังก็ได้กินเลย
ย่างไปย่างมา ไปแล้วพ่อกับแม่ขอบคุญคุณหลายมื้อนี้พากินข้าวลาบก้อยลาบปลา สบายดีสวัสดีค่ะขากล้องบ่มีก็เลยเงี่ยงหัวใส่ทำโมเคน งัวเพิ่นเขาเขาโคกเขาแรงนะ มาแต่เว้นเข้าแต่เว้น
ข้าวมากินเนี่ย
พามากินยาเพิ่นเกี่ยวใส่กระสอบเพิ่นเด้ พู้ เบิ่งไผแล้วก็ออกมากินข้าวนำละเช้า อันช่วงสองโมง